สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 นะคะ มกราคม พ.ศ. 2564 นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะเรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตัวเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เราเริ่มต้นกันที่ 3 คำถาม 100 บาทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ 1 2 3 มาดูนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะสองไม้เท้าเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่มองการไกลนะคะนะช่วงนี้การค้าขายในโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลประสบผลสำเร็จดีนะคะ รวมถึงหน้าที่การงานนะคะควรจะมีคู่หูมีที่ปรึกษานะคะ มี buddy ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ รวมถึงใครบางคนนะคะ อาจจะกำลังศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะ จากโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะนะหรือสองไม้เท้านะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะThe Emperor นะคะ มีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมถึงตัวเราเองอาจจะต้องขอความช่วยเหลือขอคำชี้แนะขอคำแนะนำนะคะ สิ่งต่างๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆด้วยนะคะนะสี่เหรียญก็เรียกว่ารอบคอบนะคะนะช่วงนี้ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์คิดทบทวนนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะนะ เพราะใครบางคนดูเหมือนทำงานมากกว่า2อย่างนะคะ ช่วงนี้มีในเรื่องของรายได้เสริมเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันงอนกันไม่เข้าใจกันนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะ รวมถึงความรักของคนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้มันอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า เงียบเหงาหงอยเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจนะคะ ต่างคนต่างก็โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะคะนะแต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะรวมถึงคนโสดนะคะ มีโอกาสที่ความรักครั้งเก่าจะ return กลับมานะคะ มีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะ ในโลกออนไลน์ได้คู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะนะเรียกว่าพบรักต่างวัยนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะความดันไมเกรนด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะนะรวมถึงนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะคนวันอาทิตย์นะคะนะ ตัวเลขเก่าๆนะคะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข2มีเลข4แล้วก็เลข6นะคะที่จะให้โชคนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ มาดูนะคะว่าคนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนเกิดวันจันทร์1ถ้วยอาหารขนมนมเนยนะคะอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะนะกินเก่งทานเก่งนะคะช่วงนี้ระวังน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะ1ถ้วยก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่รอคอยจะสมหวังนะคะ5เหรียญนะคะเหนื่อยในเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะช่วงนี้นะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะการเงินได้มาจ่ายไปนะคะใครบางคนก็เรียกว่า คืออาหารขนมนมเนยอ่ะอุดมสมบูรณ์อ่ะ กินทานนะคะสิ่งต่างๆครอบครัวต้องไม่อดนะ เรียกว่าบางครั้งก็ใช้เงินเกินตัวนะคะนะ5เหรียญอยู่ในสภาวะที่ตึงมือเลยทีเดียวนะคะการเงินนะคะการงานนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะมีความกังวลใจสับสนว้าวุ่นใจนะคะเดอะมูนนะเรียกว่ากังวลไปหมดทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะนะรวมถึงคิดมากคิดเยอะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคุ้นคิดนั่นเองนะคะนะใครบางคนอาจจะเหนื่อยๆกับงานเบื่องานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะช่วงนี้เดอะมูนขึ้นมา10ดาบนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกนินทากันให้ร้ายนะคะการใส่ร้ายการหมั่นไส้การอิจฉาริษยากันเกิดขึ้นนะคะนะก็เรียกว่าให้เราปล่อยวางก็แล้วกันนะคะนะอย่าไปจมปักอยู่กับความทุกข์หรือว่าอย่าไปเก็บคำพูดของใครมาคิดเล็กคิดน้อยให้ตัวเราต้องรู้สึกว่าเหนื่อยใจกังวลใจนะคะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะอะไรที่นิ่งได้ก็ให้นิ่งอะไรที่เฉยได้ก็ให้เฉยนะคะรวมถึงการเงินก็ให้รอบคอบด้วยนะคะให้มีการจัดการการวางแผนในการใช้เงินสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็เรียกว่าชาววันจันทร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะคะนะงอนกันไม่เข้าใจกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้ความรักมันดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องแยกห่างจากกันนะคะนะหรือเลิกลาหย่าร้างจากกันนั่นเองนะคะนะหรือบางคู่นะคะนะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์ด้วยนะคะ1ถ้วยขึ้นมานะคะบางคู่ก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะไม่เป็นเหมือนกันทุกคู่เสมอไปนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้มีความรักดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะแต่ดูเหมือนกับว่าตัวเรานะคะไม่ค่อยมั่นใจนะคะยังไม่ไว้วางใจคนที่เข้ามานะคะว่าเขาจะจริงจังจริงใจกับตัวเราไหมนะคะทำให้บางครั้งตัวเรามีความรู้สึกว่าปิดกั้นตัวเองนะคนเกิดวันจันทร์อาจจะเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องของความรักมาแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันจันทร์นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่านะคะนะการลื่นการหกล้มข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงนะคะรวมถึงการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะปวดช่วงบ่าช่วงไหล่นะคะใครบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นหมอนรองกระดูกด้วยนะคะนะรวมถึงช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะนะ อ่อนล้าอ่อนแรงไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงนะคะรวมถึงใครบางคนนะคะชอบเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวนะคะนะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้าด้วยนะคะนะอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะให้เราคิดบวกคิดดีเข้าไว้นะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะแต่คนเกิดวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้กับคนด้อยโอกาสกว่านะคะทำบุญกับ โลงศพกับคนตายซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะนะเพราะเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะนะรวมถึงใครบางคนนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะแนะนำให้ไปบริจาคเลือดนะคะเพื่อที่จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลข0มีเลข5แล้วก็เลข8นะคะนะรวมถึงคนเกิดวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้สวดมนต์นะคะก่อนนอนนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนเกิดวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้างคนเกิดวันอังคารได้ไพ่เดทเลยนะช่วงนี้มีความอึดอัดใจกังวลใจนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะคิงถ้วยก็เรียกว่าดวงยังมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่ยังเมตตาเอ็นดูดีอยู่นะคะช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะนะรวมถึงจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบกระทันหันแบบเร่งรีบด้วยนะคะนะหน้าที่การงานอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการย้ายงานโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีความอึดอัดใจนะคะนะกับที่ทำงานกับบ้านที่อยู่ที่อาศัยในช่วงนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะนะคนเกิดวันอังคารมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะใครที่กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อสิ่งต่างๆนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันอังคารนะคะรายรับไม่พอกับรายจ่ายกันเลยทีเดียวนะคะนะเพราะว่ามีหนี้สินอีลุงตุงนางนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะช่วงนี้นะคะก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะแต่ก็เรียกว่าคนเกิดวันอังคารนะคะดวงยังมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการทะเลาะกันมีปากเสียงกันมีข้อขัดแย้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันระหองระแหงกันอยู่บ้างนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมันเป็นปัญหาครั้งเก่าๆนะคะสะสมมานะคะนะก็เรียกว่าอะไรที่นิ่งได้ก็ให้นิ่งนะคะนะเพราะบางคู่นะคะก็เรียกว่าขิงถ้วยนะได้คู่รักได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะนะรวมถึงนะคะเรียกว่า ได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีด้วยนะคะนะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะพบรักนะคะนะกับคนที่เขาเป็นพ่อม่ายหรือว่าแม่ม่ายได้นะคะในช่วงนี้นะจ๊ะ รวมถึงถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะนะรวมถึงนะคะโรคเก่าๆนะคะมีโอกาสที่จะย้อนกลับมาเป็นอีกได้นะคะนะหรือคุณผู้หญิงมักจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเป็นการเจ็บป่วยเกี่ยวข้องในเรื่องของมดลูกนะคะนะช่วงนี้หมอฟ้าแนะนำให้คนเกิดวันอังคารนะคะ ทำบุญกับคนตายทำบุญกับโลงศพทำบุญกับมูลนิธิหรือทำบุญอะไรก็ได้นะคะที่เรามีความรู้สึกว่า เราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจนะอาจจะเป็นในเรื่องของการใส่บาตรทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะรวมถึงนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนวันอังคารนะคะมีคิงเหรียญก็เรียกว่าโชคลาภมีนะคะนะตัวเลขจากคนตายนะคะจะให้โชคถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข3มีเลข0แล้วก็เลข1นะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธนะจ๊ะ มาดูซิคนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดวันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะคนเกิดวันพุธ1เหรียญเลยนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะขอโทษนะ10ถ้วยนะคะก็เรียกว่าดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะรวมถึง Tower นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะคนวันพุธนะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้จะทำอะไรให้รอบคอบด้วยนะคะเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะนะเรียกว่าช่วงนี้หน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างมันก็ติดขัดอึดอัดหยุดชะงักล่าช้าไม่เป็นอย่างที่เราคิดและหวังเอาไว้นะคะรวมถึงเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะนะหรือใครที่นัดกับลูกค้าเอาไว้นะคะอาจจะมีในเรื่องของการยกเลิกการแคนเซิลนะคะนะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันพุธนะคะจะมีในเรื่องของทุกขลาภนะคะนะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาแล้วก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินนั่นเองนะคะนะต้องระมัดระวังนะคะข้าวของภายในบ้านอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมให้ต้องเสียเงินในช่วงนี้นะคะนะ เรียกว่าคนเกิดวันพุธค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะนะแต่ก็เรียกว่าได้คนในครอบครัวนะคะได้คนรักนะคะคอยเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ10ถ้วยขึ้นมานะคะก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะมีบ้างนะคะนะระหองระแหงกันไม่เข้าใจกันเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะคะของชีวิตคู่นะจ๊ะ รวมถึงถ้าเป็นคนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้นะคะนะเลือกมากเลือกเยอะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะส่วนใหญ่จะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่กับพี่ป้าน้าอากับเพื่อนมากกว่านะคะในช่วงนี้เพราะเรียกว่าเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องของความรักมาแล้วนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะชาววันพุธนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดท้องนะคะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของลำไส้นะคะนะ ท้องร่วงท้องเสียนะคะนะการเป็นแผลเป็นฝีเป็นหนองแผลผุพองนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเป็นร้อนในด้วยวันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะคนเกิดวันพุธนะคะนะรวมถึงให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะมี4ถ้วยขึ้นมาอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะนะลองดูนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะหรือตัวเลขจากของที่พังของที่ซ่อมนะคะนะมีเกณฑ์ว่าจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข0นะคะขอโทษนะ ก็จะมีเลข0นะคะนะแล้วก็เลข6แล้วก็เลข4นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะจ๊ะคนเกิดวันพุธนะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะนะทำบุญกับวัดกับโรงพยาบาลนะคะสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะสร้างกำแพงวัดสร้างห้องน้ำวัดนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการบริจาคค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ มาดูนะคะคนเกิดวันพฤหัสได้ไพ่อะไรกันบ้างคนเกิดวันพฤหัส Judgment นะคะเรียกว่าวันนี้วางแผนอะไรไม่ได้เลยนะคะนะหลายสิ่งหลายอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะนะแต่ก็เรียกว่า Judgment นะคะเป็นไพ่ในเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะนะเรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับใครที่ทำดีนะคะนะรวมถึงมีโอกาสดีๆมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามานะคะ The Star นะคะก็เรียกว่าต้องใจเย็นต้องรอบคอบนะคะรวมถึงคนเกิดวันพฤหัสนะคะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะเรียกว่าอยู่แบบมีความฝันแล้วก็มีความหวังที่ดีนะคะเจ็ดถ้วยนะคะดูเหมือนใครบางคนนะคะจะอยู่กับความฝันมากจนเกินไปหรือเปล่านะคะถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะนะเรียกว่า ฝันได้นะคะนะฝันให้ไกลไปให้ถึงนะคะแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะจึงจะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะรวมถึง Justice นะคะช่วงนี้ใครบางคนนะคะมีโอกาสที่จะเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยนะคะนะหรือตัวเรานะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับผู้อื่นได้นะคะนะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะสำหรับใครที่มีงานประจำอยู่นะคะรอบคอบในเรื่องของเอกสารตัวเลขด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะคะรวมถึงนะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญานะคะนะการเซ็นสัญญาการค้ำประกันกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสใช้เงินเก่งนะคะนะกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะนะรวมถึงคุณผู้หญิงนะคะมักจะหมดไปกับความสวยความงามเครื่องประดับสิ่งต่างๆนั่นเองรอบคอบในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะคะ ถ้าถามว่าการเงินติดขัดไหมการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะคนเกิดวันพฤหัสมีโชคลาภลอยฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะนะ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนช่วงนี้นะคะคนเกิดวันพฤหัสความรักไม่ค่อยจะไว้วางใจคนรักเอาซะเลยนะคะนะชอบจับผิดคนรักนะคะกลัวคนรักนอกใจนะคะรวมถึงความรักช่วงนี้มันดูเงียบเหงาหงอยเหงานะคะนะ ก็เรียกว่ามีอะไรควรจะเปิดใจนะคะนะ คุยกันให้มากขึ้นนะคะนะเรียกว่ารับฟังความคิดเห็นกันให้มากขึ้นพูดคุยกันด้วยเหตุและผลให้มากขึ้นรวมถึงหันมาเอาใจใส่ดูแลความรู้สึกกันให้มากขึ้นนะคะนะถ้าเป็นคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะพบรักพบคนถูกใจเรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจในทันทีนะคะแต่ชาววันพฤหัสเป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้นะเจ็ดถ้วยนะคะบางคนก็เรียกว่ามีความรักที่หลากหลายนั่นเองนะคะยังรักไว้เผื่อเลือกนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะ รวมถึงความดันไมเกรนด้วยนะจ๊ะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะนะ ทำบุญกับมูลนิธิทำบุญกับสภากาชาดไทยทำบุญโดยการบริจาคเสื้อผ้านะคะ หรือของใช้ก็ได้นะคะนะรวมถึงให้ทำบุญกับโลงศพนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้นะคะนะกับคนพิการกับเด็กกำพร้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เรียกว่าโชคลาภมีนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะก็จะมีเลข0นะคะ มีเลข7นะคะ แล้วก็เลข1นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ คนวันพฤหัสนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์นะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันศุกร์4ถ้วยนะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะนะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจกังวลใจนะคะนะราชินีไม้เท้านะคะ การงานการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะนะบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะสองดาบอาจจะมีในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญานะคะ ความคิดเห็นที่ต่างกันนั่นเองนะคะสองดาบจะเกี่ยวข้องในเรื่องของทัศนคตินะคะนะอาจจะมีข้อขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของโลกออนไลน์โลกสื่อโซเชียลนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับการตอบรับตอบกลับมาที่ดีนะคะ รวมถึง5ไม้เท้านะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของปัญหานะคะคำพูดนะคะนะหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันไปนะคะนะรวมถึงนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรการค้าขายนะคะ การแข่งขันมันมีค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เรามีความตั้งใจนะคะ มีความมุ่งมั่นที่แน่วแน่นะคะ รวมถึงจะคิดจะตัดสินใจอะไรคิดทบทวนให้ดีก่อนนะคะนะอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือคำว่าเหตุผลนะคะนะช่วงนี้ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่า มีรายได้เข้ามานะคะนะแต่ดูเหมือนใครบางคนนะคะสองดาบอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะ อยากจะได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ มันมีค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ที่รออยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยเหมือนกันนะคะนะก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในสภาวะที่เหนื่อยใจในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันการมีปากเสียง มีข้อขัดแย้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะทัศนคติความคิดเห็นไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะ คนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะคะนะก็เรียกว่าให้ใจเย็นๆก็แล้วกันนะคะ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะนะสี่ถ้วยนี่เลือกมากนะคะนะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะ ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะปวดท้องนะคะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนปวดประจำเดือนด้วยนะคะนะ ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะนะกินทานให้เป็นเวลาด้วยนะคะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ รวมถึงนะคะคนเกิดวันศุกร์ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะนะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะรวมถึงคนเกิดวันศุกร์ส่วนใหญ่จะมีโชคจากหน้าที่การงานมากกว่าโชคลาภลอยนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะก็มีเลข4เลข1แล้วก็เลข2นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะ มาดูนะคะว่าคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนเกิดวันเสาร์7ไม้เท้านะคะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะนะเรียกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจกันให้เต็มที่เลยนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงนี้นะคะนะเพราะเรียกว่าคู่ค้าคู่แข่งค่อนข้างจะเยอะนะคะนะรวมถึงงานหัวงานประมูลนะคะนะในช่วงนี้อาจจะสร้างความเหนื่อยใจให้กับตัวเราได้นะคะ Wheel of Fortune นะคะจะมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะได้เรียนรู้นะคะได้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะคะนะ6ดาบนะคะช่วงนี้นะคะคนเกิดวันเสาร์บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะรอคอยเวลารอคอยโอกาสนะคะนะหรือสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะที่มันดูเหนื่อยหรือว่าดูแย่ในช่วงนี้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะให้ใจเย็นๆนะคะคนเกิดวันเสาร์นะ1ไม้เท้านะคะก็เรียกว่ามันจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะนะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำไปนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะนะโชคลาภลอยมีนะคะในช่วงนี้นะคะแต่การเงินส่วนใหญ่จะมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะจากลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์การเงินยังไม่ถึงกับติดขัดนะคะนะหรือใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ไม่ค่อยจะหวานแหววไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะต่างคนต่างก็โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหน้าที่ของตัวเองมากกว่านะคะนะแต่โดยภาพรวมแล้วใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ คนโสดนะคะเรียกว่าช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่นคงมากกว่าความรักนะคะนะรวมถึงสุขภาพนะคะชาววันเสาร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะการเป็นภูมิแพ้เป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายด้วยนะคะโชคลาภใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลข7เลข0แล้วก็เลข6นะคะที่จะให้โชคนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะมีดวงของการเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะในช่วงนี้นะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยนะคะกิจการร้านค้านะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้ง7วันนะคะนะต่อไปเราจะมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ไพ่ยิปซีนะคะ จะให้ตัวเลขมงคลนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 28 นะคะ มกราคมนี้เป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ เลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 1 นะคะ ตัวเลขมงคลประจำวันนะคะนะก็มีเลข 9 เลข 0 แล้วก็เลข 1 นะคะนะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ